คลิปนี้เป็นการบันทึกการปลูกปาล์มน้ำมัน ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ต้องบริหารจัดการเองเกือบทั้งหมดค่ะ ที่ดินผืนนี้ เมื่อก่อนปลูกยางพารามาก่อนค่ะ ซึ่งพ่อจัดการให้ทุกอย่าง ตั้งแต่ปลูกจนกระทั่งถึงเวลากรีดยางค่ะ ที่สวนแห่งนี้ น้ำท่วมสูงเกือบทุกปีค่ะ บางปีก็ท่วมหลายครั้ง ท่วมหลายวัน ต้นยางพาราก็ไม่ได้เสียหายอะไรค่ะ แค่ไม่ได้กรีดยางหลายวันแค่นั้นค่ะ สวนยางพาราได้กรีดยางมาสิบปีกว่าแล้วค่ะ เปลี่ยนคนกรีดยางมาแล้วหลายคน กรีดดีบ้างไม่ดีบ้างค่ะ คนที่กรีดยางไม่ดีทำให้หน้ายางเสียหายมาก ให้คนอื่นกรีดยางต่อได้ไม่นาน ก็ต้องโค่นต้นยางก่อนเวลาอันควรค่ะ เลยอยากเปลี่ยนมาปลูกปาล์มน้ำมันบ้างค่ะ นี่คือสภาพสวนยางพาราก่อนทำการโค่นค่ะ เมื่อตัดสินใจปลูกปาล์มน้ำมันก็เตรียมพื้นที่ปลูกค่ะ ขายต้นยางพาราพร้อมทั้งให้เขาโค่นล้มต้นยางพารา ขุดทั้งรากทั้งโคนออกด้วยค่ะ แต่ทำไม่ทันเสร็จฝนก็ตกน้ำท่วมสวนอีกค่ะ แต่ไม่กี่วันน้ำก็แห้งค่ะ เมื่อน้ำแห้งเขาก็มาจัดการขนต้นยางออกหมดค่ะ จากนั้นเขาก็เก็บเผาปลน แต่เก็บไม่หมดค่ะ ยังมีตกค้างอยู่บ้างค่ะ นี่คือภาพการเผาปลนค่ะ พี่ชายเก็บภาพมาให้ค่ะ ช่วงนี้ฝนก็ยังตกอยู่บ้างค่ะ รอให้ดินแห้งสักหน่อย เขาจะมาไถดินให้ค่ะ หลังจากที่โค่นยางและเผาปลนเรียบร้อยแล้วประมาณหนึ่งเดือน เราก็เข้ามาดูค่ะ เริ่มมีหญ้างอกเขียวขึ้นมาแล้วค่ะ ฝนก็ยังตกอยู่บ้างค่ะ ต้องรอให้ดินแห้งก่อนค่ะ ถึงจะไถได้ บางที่มีน้ำขังอยู่บ้างค่ะ หลังจากนั้นประมาณสองเดือน ดินเริ่มแห้งบ้างแล้วค่ะ รถไถก็เข้ามาไถดินค่ะ ไถสามจาน ใช้รถไถสามคันค่ะ เราก็เข้ามาดูด้วยค่ะ แต่เขาไถยังไม่เสร็จ เราก็กลับก่อนค่ะ เขาบอกว่าอีกประมาณห้าวัน ถ้าฝนไม่ตก เขาจะมาไถเจ็ดจานให้ค่ะ หลังจากนั้นหกวัน เขาโทรบอกว่าเขาเข้าไปไถเจ็ดจานแล้วค่ะ แต่เราไม่ได้เข้าไปดูค่ะ เมื่อไถดินเสร็จแล้ว ตั้งใจว่าจะปลูกปาล์มเลยค่ะ ไปดูที่แปลงเพาะพันธุ์ปาล์ม จะซื้อพันธุ์โกลเด้นเทเนรา เค บี สี่ ค่ะ แต่ช่วงนั้นไม่มีค่ะ เลยต้องจองไว้ก่อน ประมาณสองเดือนถึงจะได้ค่ะ โดยต้องจ่ายค่ามัดจำต้นละสี่สิบบาทค่ะ หลังจากที่จองต้นพันธุ์ปาล์มแล้ว ช่วงนั้นแล้งหนักไม่กล้าปลูกค่ะ เลยโทรไปขอเลื่อนรับพันธุ์ปาล์มถึงสองครั้งค่ะ หลังจากจองพันธุ์ปาล์มไว้แล้วประมาณห้าเดือน ฝนก็เริ่มตกค่ะ ได้เวลาปลูกปาล์มน้ำมันแล้วค่ะ